Village ในขั้นตอนที่สี่ก็คือการสนทนาวิเคราะห์ปัญหา ชุมชนหรือหมู่บ้าน อยากทราบว่าพี่น้องพบปัญหาอะไรบ้างนะครับปัญหาเกี่ยวกับความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยใน หมู่บ้านปัญหาอาชญากรรมปัญหายาเสพติด ทุกเรื่องนะครับ ท่านใดคิดว่าที่ผมไปทุกหมู่บ้านมาก็มีแต่ปัญหายาเสพติดอันดับหนึ่งใคร มีไหมครับปัญหายาเสพติดหมู่บ้านเรา ทั้งผู้เสพผู้อะไรเยอะไหมมีใช่ไหมครับ อ้าวใส่ไปมี อันนี้ถามว่ามีแต่ไม่บอก เราจะไม่ให้บอกว่าใครขายใครเสพไม่ต้องเป็นความลับ เพราะในที่สาธารณะจะเป็นภัยกับผู้แจ้ง นะครับเราจะบอกกันทางลับ แจ้งข่าวสารข้อมูลโดยตรงกับเจ้าที่ตำรวจโดยตรงนะครับ เดี๋ยวจะให้หมวดหนึ่งเข้าเข้ามานะฮะท่านท่านท่านใดรู้จักหมวดหนึ่งบ้าง หมวดหนึ่งชัยมงคลเนาะนั่นแหละต้องแจ้งผู้รับผิดชอบโดยตรงนะ ปัญหายา เสพติดอันดับหนึ่งเขียนไป เขียนไปปัญหายาเสพติด จะพูดถึงปัญหายาเสพติดคือตอนนี้ มันเข้ามาแพร่ระบาดมากเพราะอะไรเพราะ เขาบอกว่าผู้เสพ ไม่ใช่อาชญากร ให้ถือว่าเป็นผู้ป่วย จริงๆแล้วมันไม่ได้ป่วยหรอกเนาะ มันอยากจะป่วยใช่แต่ว่ากฎหมายเขาเขียนว่าให้ถือว่าเป็นผู้ป่วย ท่าน เมื่อถือว่าเป็นผู้ป่วยจะต้องเข้าสู่กระบวนการสมัครใจบำบัด จะไม่มีความผิด นะครับ มันก็เลยทำให้ปัญหานี้มันแก้ไม่หมดมาคือมาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ผู้กระทำผิดไม่กลัวโทษเนาะ มันก็เยอะ ในเมื่อมันไม่กลัวโทษมันก็เยอะ ให้ถือว่าเป็นผู้เสพยิ่งสนุกสนานมันใหญ่ ตำรวจไม่ใช่ว่าไม่ปราบนะ ผู้ค้าก็จับกันแทบจะทุกเดือน นะครับผู้ค้า ไอ้ผู้เสพก็หามาเสพกันได้เพราะมันพัฒนาไปเป็นผู้ค้า เป็นปัญหาทุกหมู่บ้านทั่วประเทศไม่ใช่บ้านเราบ้านเดียว เพราะฉะนั้นเราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันในการแจ้งเบาะแสให้กับเจ้าที่ตำรวจทางลับ ผู้ค้าผู้เสพเจ้าที่ตำรวจก็จะดำเนินการตามกฎหมาย ผู้ค้าก็ถือว่าเป็นอาชญากรก็ต้องใช้มาตรการทางกฎหมาย ผู้เสพถือว่าเป็นผู้ป่วยก็ต้องใช้มาตรการบำบัด ในโครงในปีนี้มีโครงการชุมชนยั่งยืนที่เราทำปีละหนึ่งหมู่บ้านอยู่ที่บ้านป่ารังในปีนี้ นั้นหมู่บ้านเราถ้ามีผู้เสพ ให้ไปหาหมวดหนึ่งเลยนะครับท่านสมัครใจบำบัดโดยไม่ต้อง ไม่ต้องมีความผิดไม่เสียประวัติ นะครับถ้าอยาก เสพอยู่อะไรก็เข้ากระบวนการ นะครับ ให้ความร่วมมือกับที่ตำรวจนะครับ ส่วนพ่อแม่พี่น้องท่านใดยัง ยังกลัวว่าลูกจะถูกจับไม่ต้องกลัว ท่านต้องรีบแจ้งตำรวจก่อนที่มันจะเป็นบ้าอาละวาดและเอามีดเชือดคอท่านน่ะ ปู่ย่าตายายตายก่อนน่ะ เห็นไหมที่ขอนแก่นเห็นได้ข่าวไหม ตาน่ะ ตามัน ปาดคอเอาหัววางไว้ ผีหัวขาดนะอยากเป็นอย่างนั้นนี้ ถ้ารู้ว่าติดรีบบอกตำรวจนะครับไม่ปีไม่มีความผิดเราตำรวจจะมาช่วยช่วยแก้เข้าสู่กระบวนการบำบัดช่วยติดตามตรวจเยี่ยวทุกสัปดาห์ไม่ให้มันไปยุ่งเกี่ยวอีกนะครับ ถ้าเราโมแต่รักลูกไปถูกทาง เราให้บ้าก่อนนั่นแหละเราจะตายก่อนเขา ท่านดูว่าตานั่นน่ะไม่ยอมแจ้งตำรวจสักทีรอแต่ให้เป็นบ้าก่อนนะ อย่ารอนะยาย ของแบบนี้ ในเมื่อพ่อแม่เอาไม่อยู่ว่าไม่ได้ก็ต้องให้ตำรวจช่วยนะครับ ช่วยเหลือด้วยร่วมด้วยช่วยกันตอนนี้ก็โชคดีแล้วก็ให้ถือเป็นผู้ป่วยไม่ต้องไปติดคุกเนาะถ้าเอาไปขังเนี่ยไม่มีที่จะขัง นะครับนี่ปัญหายาเสพติด เราทำแก้กันทุกปีจับก็จับไม่รู้จะ ห้องขังไม่รู้จะไม่มีที่ไว้แล้วเรือนจำน่ะ ที่ไอ้ผู้เสพมันจะพัฒนาไปเป็นผู้ค้ารายย่อย นะครับเพราะมันหาเงินไปได้มันก็ต้องขาย ไปรับจ้างขายยาบ้าขายมันพอได้เสพ มันไปอย่างนั้นขอแม่ไม่มีเงินให้ ยังไงแม่ก็ไม่ให้อยู่แล้วเดี๋ยวมันไปเสพยาบ้ามันก็ไปทำอย่างอื่นไปลักวิ่งชิงปล้นเป็นปัญหาอาชญากรรมมาอีก นะครับ จริงๆแล้วตำรวจนะปราบก็ปราบได้ มันอยู่ที่คนเขียนกฎหมายถ้าบอกว่าผู้ค้า ให้ประหารชีวิตสถานเดียวจบ มึงอยากตายมึงก็ขายไปสิใช่ไหม ทำไมต้องไว้ชีวิตมันด้วย เพราะมันเป็นมหันตภัยต่อมวลมนุษยชาติ ทำลายอนาคตทำลายชีวิตผู้บริสุทธิ์จะต้องตายอีกกี่ศพ ถ้าผู้กระทำผิดกลัวโทษมันไม่กล้าขายหรอกก็ตายประหารชีวิตถูกต้องตามกฎหมาย ศาลตัดสินประหารชีวิตอย่างเดียวไม่มีลดโทษไม่มีอะไรทั้งสิ้น ดูซิมันจะกล้าขายไหม แค่นั้นเองต้นเหตุ ไม่ต้องไปไล่ยิงทิ้งหรอกมันสมัยก่อนไม่ ไอ้ตำรวจสมัยโบราณสมัยยุคขุนพันเนี่ยเขายิงทิ้งเลยสมัยโน้นน่ะ นะครับขุนพันครั้งนี่ไปตำรวจไปตรงไหนโจรกลัวที่นั่นเนี่ย เพราะว่าตำรวจนี่ต้องต้องมีเขี้ยวมีเล็บไม่งั้นอันธพาลจะฆ่าผู้บริสุทธิ์ไปเรื่อย คือตำรวจต้องเหนือกว่าโจรต้องนะครับต้องไปไหนได้ยินตำรวจไม่ต้องวิ่งหนีทุกวันนี้ไม่กลัว มันหัวเราะใส่ตำรวจทุกวันนี้ ตีก็ไม่ได้ เพราะกฎหมายให้สิทธิโจรมากกว่า สิทธิมนุษยโจร ไปตีไม่ได้ตำรวจต้องจับอย่างเดียว มันถึงไม่กลัว แต่ท่านไปดูตำรวจอินเดียตำรวจเวียดนามเนี่ยเขาไล่ตีเดี๋ยวนั้นเองตายก็ตายเดี๋ยวนั้นเลย เพราะว่าคนเลวตายดีกว่าคนดีตายนี่ประเทศเขาคิดแบบนั้นไอ้พวกเรานี่ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันบริสุทธิ์ทั้งทั้งที่มันเป็นผู้กระทำผิด แม้แต่คำรับสารภาพก็ไม่ให้ศาลรับฟังดูว่ามันเขียนกฎหมายไปอย่างนั้น มันไปกันใหญ่ ไปให้สิทธิอะไรผู้ต้องหามากเกินไปขนาดนั้น ไอ้ผู้เสียหายที่เวลาโดนปาดคอตายเนี่ยไม่เคยมันมา มาปกป้องสิทธิ์คนดีเลยไอ้พวกองค์กรทั้งหลายที่มัน ไม่เคยออกมาประณาม ผู้กระทำผิดเลยว่า มันทำลายผู้บริสุทธิ์ เพราะตำรวจจะ ทำคนร้ายมันก็ว่าเกินกว่าเหตุ ตำรวจติดคุกอีกนั่นน่ะใครจะกล้าทำที่นี่ สมุกอะควะแสดง โอ้ ไม่ใช่ว่าตำรวจไม่เก่งนะ ตำรวจอยากจะปราบให้เด็ดขาดแต่มันปราบไม่ได้เพราะว่ากฎหมายมันเขียนไว้อย่างนั้น มันต้องรอให้โจรยิงก่อนภยันตรายใกล้จะถึง ประเทศอื่นเขาไม่รอหรอกครับเขายิงเลยเขาสั่งให้เอามือลงไม่ไม่ทิ้งอาวุธเขายิงได้เลย ยกมือขึ้นมันไม่ยกก็ยิงเลยเพราะว่าเดี๋ยวมือมันจะไปหยิบอาวุธยิงตำรวจอเมริกาเขายิงเลย แต่เมืองไทยเนี่ยต้องให้ภยันตรายใกล้จะถึงเออกูไอตอนไหนมันจะยิงวะเราถึงจะยิงมันได้มันโดนวิ่งไปวิ่งมาล้ม มันยิงเราตายก่อน เป็นอย่างนั้นนี่คือกฎหมายเมืองไทย เพราะ เพราะฉะนั้นพี่น้องจงช่วย พากันผลักดันกฎหมายคือให้เพิ่มให้เขี้ยวให้เล็บตำรวจสักหน่อยไม่งั้นโจรไม่กลัว งูไม่กลัวพังพรเพราะอะไร มันต้องมีวัตถุเป็นคู่ประบาทใช่ไหม มีของแท้กันโจรต้องกลัวตำรวจแล้วทำไมโจรไม่กลัวตำรวจตำรวจไม่มีเขี้ยวมีเล็บกฎหมายไปจำกัดอำนาจ ไม่ให้เราปราบ เพราะว่าบัวนอกเรามันสอนไม่ได้ใช่ไหมบำบัดไม่ได้นะพุทธเจ้าไม่ไม่สอน ต้องอาเป็นอาหารของเต่าและปลาไปเสีย มาตรการกฎหมายก็ต้อง จัดการในผู้กระทำผิดซ้ำซากนี้เหมือนกัน บำบัดแล้วบำบัดอีกไม่เชื่อ ก็ต้องเอาเป็นอาหารของเต่าและปลาไปเสียปราบมันไป ให้มันประหารชีวิตไปพ้นๆไปไม่งั้นมันจะฆ่าผู้บริสุทธิ์ไปไม่รู้เท่าไหร่ เนี่ย ตำรวจถึง ถึงช่วย พี่น้องไม่ได้ตัวเองก็จะเอาชีวิตไม่รอด เพราะว่าต้องรอให้ภยันตรายใกล้จะถึงถึงจะยิงมันได้ ไม่งั้นเกินกว่าเหตุ ดูสิ แทนที่จะบอกว่า ยกมือขึ้นมึงถ้ามันไม่เชื่อให้ยิงเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยิงเรา เอามือลงไปก็คือสัญญาณอันตรายเนี่ยมันจะเอามือมาหยิบอาวุธสู้เรา <coughs> ไปดูไหมพวกไอ้วัยรุ่นตีกันหน้าเวทีหมอลำอ่ะ เอามันอยู่ไหมนั่น ตำรวจนิดเดียวเนาะ ใครจะเอามันอยู่ ถ้าเป็นตำรวจอินเดียนะเขาจะบองไล่ตีได้เลย เราเราแบบไอ้น้าหยุดตีกันหยุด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 มันไม่เชื่อหรอกถ้าตำรวจไม่ตีมัน มันก็ตีกันอยู่นั่น นี่คือกฎหมายไม่ให้เคี่ยวให้เล็บตำรวจ และจะมีตำรวจไว้เพื่ออะไร ในเมื่อไม่ให้เคี่ยวให้เล็บ ไอ้ปกป้องชาวบ้านก็ไม่ตัวเองก็จะติดคุก <laughs> โอ้ยับ อ้าวคัด